ครัวครัวหลังเขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบ กันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการครัวหลังเขา รายการที่จะนำทุกท่านไปเรียนรู้ในเรื่องของภูมิปัญญาอาหารชาติพันธุ์ แล้วก็พี่น้องชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่งานมหกรรมชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย ซึ่งจัดที่ สนามกีฬา เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวันที่ เก้า สิงหาของทุกปีจะเป็นวันที่พี่น้องชาติพันธุ์ได้มาเจอกัน แล้วก็มาเรียนรู้ในเรื่องของอาหาร และก็วัฒนธรรมร่วมกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องๆเยาวชนชาติพันธุ์ละเวะจากโรงเรียน ดูลาเปอร์ตำบลห้วยห้อม อำเภอแม่ละน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
ก็สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์สุภาพนะคะ
เปรี้ยวหวานเค็มมันเรามาพบกันที่ครัวหลังเขา ครัวครัวหลังเขา บอกเล่าเรื่องราววิถีชุมชนครัวครัวหลังเขา
ค่ะวันนี้เราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของการแต่งกายของอพี่น้องชาติพันธุ์ละเวะใช่ไหมคะมีการแต่งกายแบบไหนคะพี่
ค่ะ ก็พี่น้องละเวือนะคะตั้งแต่สมัยโบราณนะคะก็มีการแต่งกายมีชุดสีขาวค่ะเสื้อสีขาวแล้วก็มีผ้าถุงลายนะคะอันนี้เขาเรียกว่าการมัดหมี่นะคะทอเองเย็บเองทำเองนะคะแล้วก็ใส่เองนะคะ
ค่ะก็มาเรียนรู้เรื่องการแต่งกายของผู้หญิงไปแล้วนะคะในการแต่งกายของผู้ชายเด็กเยาวชนแล้วก็ผู้ใหญ่แต่งกายยังไงคะ
ค่ะก็เด็กผู้ชายนะคะเด็กผู้ชายก็จะมีชุดเดียวนี่นะคะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็จะมีชุดเดียวนะคะก็อาใส่มาแบบนี้นะคะก็มันจะมีกางเกงแล้วก็มีสีขาวล้วนๆเลยนะคะ สัญลักษณ์มันก็ บอกว่าอ่ามันมีลายเนาะมันมีลายที่เราทำเนาะลายแบบนี้เนี่ยเป็นลายที่ดั้งเดิมที่สุดนะคะมันเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่เหมือนกับเผ่าอื่นนะคะ เผ่าละเวือทุกคนนะคะ มาจากเมืองเชียงใหม่นะคะเมื่อก่อนก็อยู่ที่เมืองเชียงใหม่แล้วก็ถูกอพยพไปอยู่ที่บนดอยนะคะถ้าไปดูที่ประตูเชียงใหม่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะว่าลักษณะของที่ละเวืออยู่ที่นั่นก็มันจะมีกำแพงอยู่ก็จะอยู่ที่นั่นก็มันจะมี ศาลเจ้าเมือง ที่ศักดิ์สิทธิ์มันก็จะมีอยู่ที่ประตูเชียงใหม่ค่ะค่ะก็เลยไปอยู่ที่บนดอยแล้วก็ขยายไปแม่ฮ่องสอน น่านนะคะ
อืมค่ะแต่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เยอะที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะอยู่จังหวัดเชียงใหม่เยอะที่สุดค่ะ
วันนี้ค่ะวันนี้พี่น้องละเวะที่มาร่วมงานวันชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยเนี่ยค่ะมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากแม่ฮ่องสอนค่ะ
มาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
ค่ะ
อย่างวันนี้เราก็จะมาโชว์อาหารของชาวละเวือะนะคะจะเป็นเรื่องของอาหารโต๊ะสะเบือกซึ่งเราใช้สมุนไพรในชุมชนกับไก่ที่เราเลี้ยงเองหรือบางครั้งก็จะเป็นหมูของชุมชนที่เราทำกันเองทั้งหมดค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นการรักษาสุขภาพและเด็กก็จะต้องได้กินอาหารที่
ถูก
ปลอดภัยปลูกผัก
ค่ะปลูกผักกินเองค่ะเราจะดูแลเรื่องปลูกผักผักพื้นดอยทั้งหมดมารวบรวมแล้วให้เด็กเรียนรู้วิธีการปลูกวิธีการดูแลเราก็จะร่วมกันอนุรักษ์ค่ะ
ผัก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ว่าวิธีการเครื่องปรุงในการทำอาหารของชาติพันธุ์พี่น้องชาติพันธุ์ละเวะเนี่ยวันนี้
ค่ะวิธีการ
มีเมนูที่น่าทานอะไรนะคะเดี๋ยวเรากลับไปตามชมน้องๆกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะพร้อมแล้วนะคะกับเครื่องปรุงที่เราจะมาปรุงอาหารวันนี้นะคะชื่อเมนูอะไรนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ชื่อเป็น โต๊ะสะเบือกโต๊ะสะเบือกถ้าเป็นหมูก็เรียกว่าโต๊ะสะเบือกหมูถ้าเป็นไก่ก็โต๊ะสะเบือกไก่ถ้าเป็น พวกเนื้องัวเนื้อควายก็จะเรียกตามชื่อของนั้นนะคะแต่เขาก็จะมีภาษาของเขา
อ๋อ
โต๊ะสะเบือกจะเป็นอาหารประจำเผ่าที่ไว้สำหรับรับแขกสำคัญสำคัญเวลามีพิธีงานต่างๆงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ก็จะใช้อาหารนี้เป็นประจำประจำเผ่าของเขาเลยนะคะ
ค่ะอ่า
จะจะเป็นเรื่องของความเชื่อก็คือการสะเบือกก็คือการรวมกันด้วยความสามัคคีผักทุกอย่างที่เราทำในนี้ก็คือมาจาก น้ำเหงื่อน้ำไคลของเขาเขาก็จะมาใช้ในตัวนี้ทั้งหมดในสวนที่มีนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามา รู้ว่าแนะนำดีกว่าค่ะว่าในการทำ โต๊ะสะเบือกหมูใช่ไหมคะ
ค่ะโต๊ะสะเบือกหมูวันนี้จะเป็นอะไรกัน
มีเครื่องปรุงอะไรบ้างกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันอันดับแรกค่ะอาจารย์
อ่า อันดับแรกก็คือหมูนะคะหมูเราต้องใช้หมูที่มีลักษณะที่ไม่มีมันมากนะคะก็จะใช้หมูที่มีในส่วนที่มีความนุ่มนะคะก็จะเป็นหมูตรงหน้าท้องกับ
ค่ะ
หมูตรงเนื้อที่มันอ่อนนะคะแล้วก็เครื่องปรุงก่อนก่อนที่เราจะเอามาเป็นสะเบือกได้นะคะเราจะต้องมีน้ำน้ำน้ำซุปอ่าเครื่องต้มน้ำซุปก็จะมีตัวนี้นะคะจะเป็นขมิ้นนะคะแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ข่าแล้วก็หอมแดงนะคะแล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือ เป็นภาษาละเวือนะคะผักอีหลืนเขาจะเรียกผักอีหลืนปีหนึ่งจะออกแค่กินได้แค่ครั้งเดียวคือหนึ่งปีก็จะมีอายุแค่ระยะช่วงฤดูฝนค่ะค่ะ
อาจารย์ มี จะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะจะเป็นแบบนี้คือผักอีหลืนนะคะรสชาติเผ็ดหอมดับกลิ่นคาวได้ค่ะ
ผักอีหลืน หาได้ทั่วไปไหมคะ
หาหาได้ทั่วไปตามไร่ตามสวนเลยช่วงนี้จะมีเยอะมากเพราะว่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งเพราะว่าถ้าเราปลูกแล้วมันจะไล่แมลงได้ด้วยค่ะเพราะว่ากลิ่นของมันนี่ถ้าคนเดินผ่านนี่มันจะฟุ้งเลยค่ะ
อ๋อ สรรพคุณนอกจากจะไล่แมลงแล้วในเรื่องของสุขภาพการดูแลสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะสุขภาพก็ ก็จะจะเป็นรสชาติที่เผ็ดร้อนนะคะมาทำอาหารในเมนูได้หลายอย่างกินดิบได้ค่ะนิยมกินดิบค่ะกินเป็นผักแก้มก็ได้ค่ะค่ะก็จะมี
อ๋อค่ะ
อ่าข่าตะไคร้ค่ะ กระเทียมแล้วก็สำหรับพริกก็จะใช้พริกสองแบบนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นของพริกแจวนะคะก็จะใช้เป็น พริกแด้แบบนี้นะคะพริกเขาเรียกพริกคั่วคั่วสุกพริกแห้งค่ะ
พริกที่คั่วละคั่วสุกค่ะกับพริกดิบ
แล้วก็จะมีกุ้ยช่ายใช่ไหมคะกุ้ยช่ายแล้วก็ใบ ใบหอมนะคะหอมดวนหรือ
อืม
อ่าคือผักทุกอย่างเราสามารถเอามาใช้ได้ทั้งหมดผักเครื่องใบใบที่ใช้สำหรับปรุงแล้วก็ตะไคร้ผักชีต้นหอมนะคะค่ะ
ค่ะอาจารย์คะอันนี้คืออะไรคะ
ก็จะกลายเป็น อ่าที่ลืมไม่ได้นะคะก็คือถั่วเน่านะคะถั่วเน่านี่เวลาใส่หนึ่งเรามันจะเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกเป็น อ่าเป็นกลิ่นที่เราได้จากบนดอยจริงๆค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ใส่ถั่วเน่าก็คือเหมือนเราขาดกะปิขาดปลาร้าค่ะเพราะว่าบนดอยเขาก็จะใช้ถั่วเน่าค่ะวิธีการใส่ถั่วเน่าห้ามใส่ในน้ำเดือดเพราะว่าถ้าใส่ในน้ำเดือดแล้วกลิ่นมันจะฟุ้งกระจายแล้วมันจะไม่อร่อยละ
อืม ใส่ถั่วเน่าแล้วก็ ค่ะพร้อมแล้วนะคะตอนนี้เรามาดูกันว่าวิธีการปรุง
อ่า
โต๊ะสะเบือกหมู จะมีการ ปรุง
ตอนยังไง
ขั้นตอนยังไงนะคะอาจารย์ช่วยแนะนำแล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆช่วยเรียนรู้แล้วก็ทำไปพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ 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 ก็จะเอา วัตถุดิบเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะมาตำรวมกันนะคะอ่าอันแรกคือตะไคร้
ตำเลยลูกตำเลยเลยตำเลยค่ะ
ตะไคร้ค่ะ นะคะอ่าตำ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอ่าตัวนี้นะคะก็คือกุ้ยช่ายนะคะกุ้ยช่ายอ่าตักใส่
อะไรอีกคะอาจารย์ อ่าขยับถึงไหมคะอ่ะลูกมาช่วยกันหนูช่วยยกก็ได้นะคะอ่ะ
ค่ะ แล้วก็ข่า
ค่ะ
อ่าแล้วก็ พริกตาม พริก อ่า ส่วนผักพวกนี้เราก็จะไป
อ๋อไปไปไปยำกับต้มเนาะค่ะค่ะ
ตอนที่เรายำค่ะตอนที่เขาสะเบือกเข้ากันค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พร้อมแล้วนะคะกับเครื่องปรุงสมุนไพรที่เราจะมาทำอาหารกันวันนี้เดี๋ยวจะให้น้องช่วยปรุงนะคะว่าต้องใส่อะไรก่อนเนาะที่สำคัญเมื่อกี้
อ่ะใส่ อ่ะ
อ่ะ
ใส่ ใส่นี้ก่อน อ่ะใส่ไปเลย
อันแรกนะคะเป็นอาจารย์อะไร
เป็นถั่วเน่าค่ะ
ค่ะใส่ตอนที่น้ำไม่ร้อนนะคะ
ถั่วเน่าค่ะตอนที่น้ำไม่ร้อนค่ะ
โอเคค่ะอัน
ต่อไปก็จะเป็น
ใส่ค่ะ
ข่าข่าตะไคร้
อ่ะพี่ช่วยนะใส่อะไรนะคะอาจารย์
อ่า ข่าตะไคร้หอมอ่า
ตะไคร้
ข่า
ตะไคร้หอมค่ะ
ค่ะ
ใส่ แล้วก็
ใส่ไปแล้วก็ขมิ้น
ขมิ้น
สองแว่นพอแว่นใหญ่ค่ะ
ขมิ้นค่ะขมิ้น ค่ะหยิบใส่ลงไปลูกอ่ะ
ค่ะ แล้วก็หอมแดงแล้วก็ตะไคร้
โอเคใส่อีกอันลูก หอมแดง
ค่ะหอมแดงใส่เยอะๆเลย
หอมแดงใส่เยอะลูก
ใส่ไปใส่ไปเลย
แล้วก็ตะไคร้อ้าว
อ่าแล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้หมดเลย ใส่หมดเลย
เราจะเห็นความสนุกสนานของเด็กๆที่ได้มาช่วยกันเรียนรู้ในการทำอาหารของอ ของตัวเองนะคะเป็นการเรียนรู้อีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยปลูกฝังให้น้องๆเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของภูมิปัญญาในการทำอาหารของชาติพันธุ์นะคะ
ชนเผา หั่นเลยซอยหั่นเรื่อยๆเพราะว่าจะยำอีกค่ะ
อือ
ค่ะเริ่มจะเดือดละค่ะ
ค่ะ อันต่อไปที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะจะต้องเป็น
เสร็จแล้วก็ ค่ะค่ะต้องเป็นเนื้อหมู
เป็นเนื้อหมูค่ะอาจารย์โอเคค่ะ
ค่ะ ใส่หมู ค่ะ
ในการต้มต้มหมู
ค่ะในการต้มแล้วก็จะเด็ดใบตัวนั้นใส่
อ๋อ
ค่ะค่ะ ผักตัวนี้ผักอีหลืน
อ่ะ
ค่ะ
ผักอีลื้นค่ะ
ค่ะหอมแล้วครับเออ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของหมูที่ต้มสุกแล้วจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะคะอ้าวน้องๆตักขึ้นมาให้
ค่ะ อ้าวเปิด
แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำต่อโอ้โห
ค่ะ
สีน่าทานมากเลยค่ะแล้วเสร็จแล้วก็เอาไปทำ
ค่ะ ก็เอาไปสับไปหั่นนะคะ
สับนะคะอ่ะไปสับอ่ะ
หั่น
ร้อนหน่อยนะคะอ่ะร้อนนะลูกอ่ะเดี๋ยวให้
อ่า อ้าวให้พี่ให้คุณแม่ช่วยหน่อย
ให้ให้คุณแม่ช่วย ค่ะค่ะหน้าตาหมูที่ต้มสุกแล้วแล้วมาหั่นแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาปรุงกันมายำกันใช่ไหมคะ
ค่ะมายำกันค่ะสะเบือกค่ะ
ยำสะเบือกกันนะคะ ให้น้องๆปรุงให้เราดูค่ะว่ามีต้องใส่อะไรบ้างนะคะ
อ่า อ้าว เอาใส่พริกในโคกอ่าเอาพริกใส่ลงไป
อ้าว ใส่พริกนะคะใส่พริกใส่ถ้าอ่า
พริกกับเครื่องสมุนไพร
เสร็จแล้ว
แล้วก็ใบผักแล้วก็หอมแดง สองช้อนอ่าใส่ไป
ชอบผักก็ใส่ผักเยอะๆเพราะเป็นสมุนไพรเนาะ
เออ เป็นสมุนไพรค่ะ
มี ต้นหอมผักชีนะคะ
อ้าวแล้วก็ใบผักอีหลืนอ่าผักไผ่
ค่ะผัก ผักไผ่ค่ะชัด
ค่ะผักไผ่
ผักไผ่ ก็คนคลุกกันใช่ไหมคะ
อ้าวแล้วก็ปรุงรสโน่นหอมแดง
ปรุงรสด้วยหอมแดงค่ะ
หอมแดง หอมแดงใส่
หอมแดงซอยแล้วนะคะ
ซอยแล้ว
อ่าค่ะต่อไปเอาน้ำซุปมาทำอะไรครับ
หอมชวนกินอ่า เอามาใส่ให้มัน
เอามาใส่ในตรงนี้อ่าใส่ปริมาณนะลูกอ่ะ
เอาใส่ สามช้อนตักใส่สาม
สามช้อน สามช้อนครับอ่าเพื่อให้มันขลุกขลิกใช่ไหมคะอาจารย์ไม่ต้องแบบ
ค่ะคลุกคลิกค่ะอันนี้ให้มันเข้ากันอ่าเกลือเล็กน้อยใส่ลงไปเกลือ
ค่ะ เกลือครับเกลือ
เกลือ
ค่ะหน้าตาโต๊ะสะเบือกหมูของน้องๆเยาวชนโรงเรียนบ้านดูลาเปอร์อ่าได้ทำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะกลิ่นหอมไหมคะน้องๆกลิ่นหอมมากเลยใช่ไหม
ค่ะ กลิ่นหอมค่ะหอมสุดค่ะ
ตอนนี้อ่าเรามาลงมือชิมกันเลยนะคะน้องๆว่าจะอร่อยไหมพี่ก็จะแอบชิมหน่อยด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อืมอร่อยไหมอร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับอร่อยครับ
อือหืออร่อยมากค่ะ คำแรกที่ได้เราได้กินเข้าไปนะคะจะมีรสชาติกลิ่นของเครื่องเทศกลิ่นของสมุนไพรที่สำคัญก็คือ
ผักอีหลืนค่ะผักอีหลืนค่ะ
ผักอะไรนะคะผักอีหลืนที่เป็นของพี่น้องชาติพันธุ์ละเวะที่หาได้ซึ่งจะมี
ฤดูฝนถึงหนาว
ฝนถึงใกล้ใกล้หนาวนะคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นเครื่องเทศที่มีกลิ่นหอมจริงๆค่ะคำแรกที่เราได้กินเข้าไปจะรู้สึกเลยว่า พี่น้องชาติพันธุ์มีความมั่นคงทางอาหารในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพเป็นดีที่สุดก็คือในเรื่องของสมุนไพรที่มีเป็นของตัวเองนะคะที่สามารถหากันได้ แล้วก็เป็นภูมิปัญญาของพี่น้องที่สามารถนำมาเรียนรู้แล้วก็นำมาปรุงอาหารกันนะคะค่ะวันนี้เราได้ชิมอาหารของน้องๆเยาวชนละเวือะ กับเมนูโต๊ะสะเบือหมูกันแล้วนะคะรายการครัวหลังเขาตอนต่อไปจะมีเมนูเด็ดอะไรมานำเสนอให้กับ ท่านผู้ชมนะคะโปรดติดตามกันตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ครัวครัวหลังเขา บอกเล่าเรื่องราววิถีชุมชน ครัวครัวหลังเขา ร้อยเรื่องเรื่องราวอาหารชาติพันธุ์เปรี้ยวหวานเค็มมันเรามาพบกันที่ครัวหลังเขา ครัวครัวหลังเขา บอกเล่าเรื่องราววิถีชุมชน ครัวครัวหลังเขา ร้อยเรื่องเรื่องราวอาหารชาติพันธุ์เปรี้ยวหวานเค็มมันเรามาพบกันที่ครัว